ค่ะก็กลับสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พามาเดินชม ไร่ชมสวนนะคะนี่ค่ะ รอบๆไร่รอบๆสวน รอบๆนานะคะนี่ อันนี้นานะคะ นารกมาก <laughs> นานะคะ นาวาน ช่วงเช้าๆนะคะนี่ค่ะ อากาศดีๆ พามาชมบรรยากาศยามเช้า ที่อีสานนะคะ นี่ค่ะ รอบๆรอบๆบ้านรอบๆเมือง จะมี ต้นพัดลมยักษ์นะคะ นี่ เต็มไปหมดเลยค่ะ รอบบ้านรอบเมือง ของเรา เขาจะใช้พลังงานสะอาดนะคะ ในการผลิตไฟฟ้าให้พวกเราได้ใช้กัน คือใช้พลัง จากลมนะคะ คือพลังสะอาด จากลมที่สามารถหาได้ตามธรรมชาตินะคะ แต่ต้องเป็น พลังลมที่เยอะๆมากๆเลยนะคะ ที่สามารถจะ หมุนใบกังหันลมให้หมุนได้ เพราะ ใบกังหันลม มีน้ำหนักที่เยอะมากค่ะ แล้วคิดดูว่าต้องใช้พลังลมขนาดไหนมันถึงจะสามารถหมุนได้นะคะ หมุน ใบกังหันลม ให้หมุนได้นะคะนี่ค่ะกำลังหมุน อันนี้ลมก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่เขาก็ ยังหมุนอยู่นะคะ บางต้นก็ นิ่งเลยเพราะว่าลมยังไม่มีเท่าไหร่ แต่บางต้นก็หมุนเร็วหมุนช้าแล้วแต่ขึ้นอยู่กับสภาพของอากาศสภาพลมนะคะนู่นค่ะ อันนี้ พื้นที่อันนี้ที่มีกังหันลมได้ตรงนี้ที่ตั้งอยู่ที่กังหันลมตั้งอยู่ตรงนี้ มันสูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ ที่บ้านพี่กีต้าอยู่นี้ สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,600 เมตรนะคะนี่ค่ะ น้ำไม่สามารถท่วมได้ อันนี้คือไร่ดาวเรืองนะคะนี่ค่ะ ไร่ดาวเรือง กำลังจะออกดอกนะคะนี่ค่ะ อันนี้ยังตุมๆอยู่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอีกสักไม่กี่วัน ก็จะสามารถตัดไปขายได้นะคะนี่ค่ะ ดาวเรือง สามารถตัดไปส่งที่ ตลาดปากคลองตลาดนะคะส่วนมากที่ทำกันอยู่นี้คือไปขายที่ปากคลองตลาดนะคะนี่ค่ะ